สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องสาว น้องสาวบอกเลขสองตัวหางเดียว เน้นล่างพี่น้อง ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง แล้วก็ท้ายทะคลิปนี้แม่น้องได้วอน เอฟ ซี อยากให้ดูให้จบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปตามหาเลาะหอบบ้านพี่น้องแม่น้องดาไปหอบบ้านหอบเมืองป้าเพื่อที่พ่อโตพี่น้องเอ้ยบ่ได้หาโตง่ายๆตัวนี้พี่น้องนางเอกช่องของแม่น้องดานี่พี่น้องเอ้ยไปใส่มาคือหาบ่พ่อฮะไปใส่มา ไปเลาะบ้าน
อืม
บ่อันพี่น้องแล้วมีคุณนิดพี่น้องพี่นิดที่เพิ่นโอนเงินมาให้สองร้อยบาทเนาะ
อืม
ที่ให้ไปหาไปหาหมอเฮาไปพาแม่น้องดาพาไปหาหมอแล้ว หมอบอกว่าเป็นหยังเกาะจำได้บ่เป็นอันเป็นไข้หวัดลงคอพี่น้องแม่น้องดาก็ไปแล้วหมดประมาณร้อยแปดสิบบาทเนาะเหลือยี่สิบบาทแม่น้องดาก็เอาให้เพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อไปหาหมอขอบคุณคุณนิดหลายๆเด้อที่ให้เงินเพิ่นโอนมาให้สองร้อยพาให้พาเจ้าไปหาหมอเนาะ
อืม อืม
แม่น้องดาก็พาไปแล้วพี่น้องหมดไปร้อยแปดสิบบาทเหลือเงินยี่สิบบาทจะเอาไปซื้อหยังซื้อไข่มันบ่อืมซื้อไข่มานี่มี
เออ
เอฟ ซี หลายๆคนโทรมาหาแม่น้องดาตามน้องสาวให้หน่อยเลขพี่น้องเลขเพิ่นบ่หลายหางเลขเพิ่นตัวเดียวหางเดียวพี่น้องเพิ่นเป็นคนพิเศษเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็หาเช้ากินค่ำเลี้ยงแม่พี่น้องแม่ก็แม่ก็แข้งขาบ่ดีเนาะ
อืม
แม่ก็แข้งขาบ่ดีพี่น้องเพิ่นก็บ่นี่ปานใดพี่น้อง บอกเลข เอฟ ซี มันถูกเด้องวดนี้เด้อกินเบิดไปไข่อะไข่
กินอืม
เออกินเบิดไปไข่เบิดแล้ว
อืม
เออไข่เบิดแล้ว
อืม
เดี๋ยวให้ถูกเลขงวดนี้ก่อนเด้อ
อืม
เอฟ ซี สิโอนจังสิโอนมาให้ซื้อไข่เด้อ
อืม
ให้บอกเลขถูกๆเด้
อืม
แต่ต้องบอกเลขถูกๆงวดนี้ได้ไปงวดนี้
อืม อืม
ได้เลขตัวใดงวดนี้
อืม
ว่าดังๆว่าดังๆเจ็บคอนะ
เออ
อันยาที่หมอให้มาน่ะกินเบิดไป
หมดแล้ว
เบิดแล้วป้าเสียงดังฟังชัดบัดนี้พี่น้องเอาเอาเลขเอาเลขตัวใดงวดนี้
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
อืม
ตัวเดียวห้างเดียวนี่บ่
เออ
ออกบนหรือออกล่างศูนย์หนึ่ง
อ๋อ
ออกล่างป้าพี่น้องศูนย์หนึ่งล่างพี่น้องพี่น้องศูนย์หนึ่งล่างตัวเดียวห้างเดียวพี่น้องแม่องดาสิบอกกลับให้เด้อพี่น้องเด้อกลับเอาเองเด้อพี่น้องเลขตัวเดียวหางเดียวของเพิ่นนี่เลขสองหนึ่งล่างพุ่นเนาะพี่น้องเอ้าเอาคักๆเด้องวดนี้เด้อ
อืม
เอฟ ซี ข่อยมีโชคมีลาภนำเจ้าเด้อ
อืม
เพราะว่า เอฟ ซี ข่อยบ่ถูกเลขงวดที่แล้วกะถูกบ่กี่คนนะพี่น้องเพราะว่าเลขมันก็เนาะยังว่าแหละพี่น้องเลขก็มีเขาไม่รุดเนาะ
อืม
อ้าวงวดนี้สรุปเลขของน้องสาวนะคะน้องสาวตามแบบด่วนๆให้นะคะน้องสาวให้ไว้แล้วหนึ่งมิถุนายนหกแปดเพิ่นให้ศูนย์หนึ่งล่างตัวเดียวหางเดียวพี่น้องสำหรับผู้ใดคุณน้อยแม่น้องดาแนะนำให้เบิ่งคลิปนี้พี่น้องเพราะว่าเลขเพิ่นบ่หลายพี่น้องสำหรับคนทุนน้อยนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขก็มีเขามีรุดพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ บ่มีผู้ใดรู้เนาะว่าเลขสิออกตัวใดเนาะแม้กระทั่งน้องสาวเพิ่นก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้อง เฮาก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะหนึ่งมิถุนายนหกแปด ขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องสาวนะคะน้องสาวเพิ่นอยากกินไข่พุ่นนะพี่น้องไข่เบิดแล้วพี่น้องไข่ซื้อมานะซื้อมาแผงหนึ่งพี่น้อง ซื้อมาเพิ่นก็แบ่งลงวัดเนาะ
อืม
คือได้ยินข่าวว่าแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เอาเอาไข่พี่น้องเพิ่นทั้งต้มทั้งเจียว ทั้งต้มทั้งทอดพี่น้องเพิ่นเอา ไปวัดพี่น้อง ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นโอนเงินมาให้ซื้อไข่พี่น้อง แล้วก็พอไปหาหมอก็ไข้ไข้ไปเดี๋ยวนี้ร่างกายเจ้าเลยไปหาหมอแล้วไข้ไป ยังเจ็บอยู่บ่คอ
เจ็บ
เจ็บ อ๋อยาเบิดแล้วบัดนี้เจ้าพยายามกินน้ำอุ่นเด้อ
เออ
เจ้าจะกินน้ำเย็นเด้อ
เออ
เออถ้าบ่ดีขึ้นหรือแต่ว่าเมื่อนั้นแม่น้องดามามาถามเพิ่นแล้วพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นดีขึ้นอยู่มันบ่มีไข้บ่มีหยังนะพี่น้องแต่เพิ่นยังเจ็บแต่ในคอนะพี่น้อง แต่ว่าพูดถึงเนาะเขาเฮาสิไปตรวจตามโรงพยาบาลใหญ่ๆพี่น้องมันต้องใช้เงินหลายนะพี่น้องเพราะว่าบ้านแม่น้องดาเพิ่นก็ฐานะเพิ่นก็บ่ดีนะพี่น้องว่าตรงๆซะเพิ่นก็ทำตัวผู้เดียวซะเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็พิการพี่น้องแม่ก็ไปไสบ่ได้ แม่น้องดาก็ซอย ได้แต่เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี แหละพี่น้อง เขาว่าสิไปหาโรงพยาบาลใหญ่ๆแบบตามโรงพยาบาลแม่น้องดาก็ หลายบาทเนาะ
อืม
เพราะว่ายังพี่น้องบ้านแม่น้องดาไม่มีบัตรทองไม่มีบัตร ประกันสังคมใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างจะใช้เป็นใช้เป็นเงินแต่ถ้าตรวจมาแล้วเฮาเป็นโรคสมมุติว่าโรคมะเร็งโรควัณโรค เพิ่นก็สิมียาโครงการให้บ่ต้องเสียพี่น้องนอกนั้นจะเป็น ถ้าเป็น พยาธิอื่นหรือเป็นโรคอื่นไว้ไงใช่ไหมพยาธิอื่นคือโรคอื่นพี่น้อง แมงลาวก็เว้าลาวเว้าไทยตกลาวซะพี่น้องว่าลาวตกไทยไทยซะพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นวัณโรคหรือเป็น เกี่ยวกับว่าลงมะเร็งอะไรจะเป็นได้ยาได้ยามาฟรีพี่น้องแต่ถ้าเป็นโรคอย่างอื่นเสียตังค์อย่างเดียวนะคะบ้านแมงดาจะเป็นแบบนี้พี่น้อง เนาะพอเป็นอย่างเดียวถือเลขงวดนี้เดี๋ยว
อืม
เอฟ ซี โอนมา
อืม
เดี๋ยวจะคอยสิพาไปถึงขาเป๊ะๆข่อยก็พาไปได้อยู่
เออ
ข่อยก็จะไปแบบขาเป๊ะๆแล้วพาเจ้าไปเนาะแต่ว่าให้เลขเขานะ
อืม
เนี่ยสองตัวก็รวยได้พี่น้องอ่ะสรุปเลขของน้องสาวนะคะหนึ่งมิถุนายนบวกแปด น้องสาวเพิ่นให้เลขศูนย์หนึ่งล่างโตเดียวห้างเดียวพี่น้องเพิ่นว่าถ้าถูกเลขตัวนี้เพิ่นอยากไปหาหมอโรงพยาบาลพี่น้องเพราะว่าปกติไปหาหมอแต่ประจำในบ้านพี่น้องหาหมอไปไงว่าหมอประจำหมู่บ้านพี่น้องไม่ใช่หมอใหญ่นะแบบนี้พี่น้อง หมอเอาว่าตรงๆภาษาชาวบ้านเฮาว่าหมออันหมอประจำการในหมู่บ้านนะพี่น้องเป็นอนามัยแบบนี้นะพี่น้องบ่ได้ไปโรงพยาบาลใหญ่อะไรอุปกรณ์การตรวจมันก็สิบ่ปานใดนะพี่น้องเพราะว่าส่วนมากมันก็จะให้เป็นยาเนาะ
อืม
ให้เป็นยาเป็นหยังจัดมาพี่น้อง ให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำเจ้าเด้อ
อืม
งวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนหกแปดศูนย์หนึ่งล่างโตเดียวห้างเดียวพี่น้อง เนี่ยจะเสียงดังเด้อพี่น้องข้างบนเพิ่นก็ตำเพิ่นเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเพิ่นตำตึกตึกตึกอยู่ <laughs> <laughs> กินข้าวไป
อืม
ฮะเจ้ากินข้าวไป
อื
ยังว่าท่านกินข้าวอยู่ปลาตัว
ม อืม
จะไปจะไปกินยามใด ฮะ <coughs> จะกินข้าวสายแท้ตอนนี้ประมาณ จักโมงละเที่ยงกว่าละบ่ายโมงบ่ายสองแล้วพี่น้องเอ้ยคือสิบ่กินข้าว จะเป็นโรคกระเพาะเด้ ขอบคุณหลายๆที่ให้แนวทาง เอฟ ซี เด้อขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องสาวนะคะเพิ่นบอกว่าศูนย์หนึ่งล่าง บ่มีข้างบนบ่บ่มีสามตัวตรงๆบ่มีบ่ มีสามตัวไหม
อืม
มีตัวไหนสามตัวตรงๆ
ศูนย์หนึ่ง
อ๋อก็คือศูนย์หนึ่งโอ้เพิ่นก็ย้ำแต่ศูนย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อจัดไปเด้อพี่น้องเด้อศูนย์หนึ่งเพิ่นว่าพี่น้อง
อืม
ศูนย์หนึ่งถามสามรอบเพิ่นก็ยังว่าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งพี่น้องศูนย์หนึ่งล่างออกตรงๆพี่น้องอ้าวหนึ่งมิถุนายนนี่พี่น้องศูนย์หนึ่งล่างนะคะโค้งสุดท้ายพี่น้องเนี่ยน้องสาวให้มาแล้วหนึ่งมิถุนาหกแปดเพิ่นให้ศูนย์หนึ่งล่างเพิ่นบอกต้องถ้าถูกมาเพิ่น อยากมีเงิน ไปหาหมอเนาะหาหมอที่โรงพยาบาลพี่น้องเพราะโรงพยาบาลแม่องดากับบ้านแม่องดามันก็ใกล้กันพี่น้องแล้วไปที่นึงก็ต้องเราต้องได้จ้างรถนะพี่น้องเพราะว่า นั่งรถก็ประมาณเป็น เป็นชั่วโมงได้พี่น้องจากบ้านแม่องดาไปในเมืองพี่น้อง เพิ่นเพิ่นอยากไปตรวจแบบเขาเรียกอย่างนะพี่น้อง <coughs> เพิ่นเจ็บคอบ่หายเนาะเพิ่นสิเจ็บคอพี่น้องแต่หมอตรวจหมอธรรมดาหมอเอายังไงว่าหมอน้อยซะเนาะบ้านเขาเรียกหมอน้อยซะอุปกรณ์เพิ่นก็บ่ครบนะพี่น้องเพิ่นก็แค่ว่าเป็นหวัดพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเจ็บคอมานี่
อืม
แม่องดาสังเกตมาสิเป็นเดือนแล้วเนาะ
อืม
เจ็บแต่คอแม่นบ่
เออ
กินข้าวยังได้แม่นบ่
ไปอยู่
เออกินข้าวได้อยู่แต่ว่ามันเจ็บบ่หาย
อืม
อืมเพิ่นว่ากินข้าวก็ได้อยู่แต่มันเจ็บอืม มันเจ็บแบบใดเจ็บเนี่ย อืมบ่แม่นเจ้าสิเป็นอัน ข้อกินเลือดบ่พี่น้องโทษเด้อแม่น้องได้สังเกตข้อเพิ่นมันสิเบ่งๆบวมๆพี่น้องโอ้โทษเด้อจับป้ามันมันแข็งพี่น้อง มันเป็นข้อแบบใดพี่น้องแม่น้องดาบ่รู้เพิ่นเป็นเอ้าแม่น้องดาบ่ก็สังเกตพี่น้องโทษเด้อ ป้าพี่น้องมันแข็ง มันแข็งพี่น้องมันแล้วมันบวม อ๋อแม่เพิ่งได้เพิ่งเพิ่งสังเกตคักๆพี่น้องเดี๋ยวเด้อแม่เราจะซูมให้เบิ่งพี่น้อง นี่นี่พี่น้องเห็นบ่ข้อเพิ่นพี่น้องนี่นี่ข้อเพิ่นเป็นบวมๆแบบนี้เลยพี่น้องนี่นี่ เนี่ยโทษเด้อจับนี่ นี่พี่น้องมันแข็งนี่พี่น้องแข็งแบบ แข็งปากเลยพี่น้องแข็งคือขาแม่น้องดาที่เป็นนั่นเป็นวัณโรคกระดูกเลยพี่น้องโอ้ ภาวนาให้เลขเข่าเด้อ ภาวนาให้เลขเข่าเด้อเดี๋ยวข่อยสิพาเจ้าไปเจ้ากับข่อยก็ไปพร้อมกัน
อืม
เดี๋ยววันที่วันที่วันที่เก้าเจ็ดนี่หมอนัดค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ดหมอนัดแม่น้องดาไปไปเอ็กซเรย์คืนพี่น้องแล้วก็ไปตรวจว่าเฮากินยาเดือนนึงนี่แม่น้องดานี่ โรคแม่น้องดาไปถึงขั้นใดมันหยบว่ายังไงว่ามันกำเริบหรือมันถอยหลังหรือมันเดินหน้าว่ายังไงนะของแม่น้องดาพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่า มันเลขออกวันที่หนึ่งมิถุนาเนาะ เลขมันต้องออกก่อนหนึ่งมิถุนา ข้อเพิ่นแข็งพี่น้องมันแข็งเป็นลำเลยพี่น้องลำแบบ มันเป็นก้อนพี่น้องเป็นก้อน
อืม
เออบ่ดาเพิ่นจึงเจ็บตลอดพี่น้องเวลาเพิ่นไปเล่นแม่น้ำแม่น้องแม่น้องระดาเพิ่นสิจมแต่ว่าเจ็บคอเจ็บคอพี่น้องแม่น้องดาคิดว่า เจ็บไปอื่นน้ำลายไปได้เจ็บโอ้
เจ็บ อ้าวก็ป้าป้า
อ๋อมันมันเจ็บป๊าบป๊าบเลยบ่
อืม
คือคือเฮาบ่กินเฮาบ่กินข้าวบ่บ่กินหยังมันก็สิเจ็บตลอดแม่นบ่
เออ
อ๋ออืมๆๆแม่น้องดาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเป็นโรคอิหยังเด้อพี่น้อง แต่ว่าคอเพิ่นแข็ง มันเป็นบวมๆขึ้นมาพี่น้องแล้วมันเป็นลำๆขึ้นมันแข็ง
อืม
อืมไปขอภาวนาให้เลขเจ้าเขาเด้อ
อืม
ขอให้เลขเพิ่นเขาเด้อพี่น้องศูนย์หนึ่งตรงตรงเลขล่างคุณว่าพี่น้อง สองตัวก็รวยได้พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เจ้าหายไวเด้อแล้วก็ขอภาวนาให้เลขเจ้าเขาเด้อ ให้เลขเขาเพิ่นจะได้มีเงินไปผ่าตัดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้อง